งาน CMU Book Fair นะครับ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกัน ปีนี้เป็นปีแรกในรอบหลาย ๆ ปีนะครับ ที่เรากลับมาจัดที่อาคารสำนักหอสมุดนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้อ่านกับร้านค้านะครับ ได้มาพบเจอกัน แล้วก็จัดจำหน่ายหนังสือในราคาถูกนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีกิจกรรมนักเขียนพบผู้อ่านที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้พบกับนักเขียนในดวงใจนะครับ ได้ติดต่อสอบถามพูดคุยใกล้ชิดนะครับ
หนังสือนะครับที่ทางสำนักพิมพ์ต่างๆได้นำมาแล้วก็เปิดบูธขายเนี่ยนะครับในสัปดาห์หนังสือของทางสำนักหอสมุดเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่ามีหนังสือหลายๆเล่มด้วยกันนะครับทั้งที่เป็นหนังสือสำหรับเพื่อความเพลิดเพลินนะครับอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนแล้วก็มีหนังสือทั้งในเชิงวิชาการที่นักศึกษาสามารถจะเลือกซื้อได้นะครับแล้วก็ มีหลายๆสำนักพิมพ์เนี่ยก็นำหนังสือมาจัดจำหน่ายในราคาที่ถูกนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักศึกษาทุกคนครับ
ครับวันนี้มาในนามของประธานชมรม Friend of Library นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาเป็นสมาชิกนะครับเพื่อจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็ชาวหอสมุดนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมสนุกนะครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศกับ CMU Book Fair นะครับแล้ววันนี้บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วนะครับมาจัดกันที่หอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในรั้วมชของเรานี่เองครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับใครนะคะที่รักหนังสือรักการอ่านนะคะแล้วก็อยากได้หนังสือใหม่ๆนะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมนะคะแล้วก็ช้อปปิ้งหนังสือได้นะคะในงาน CMU Book Fair สองพันยี่สิบสอง นะคะที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็จัดตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่สองธันวาคมนะคะก็สามารถมาร่วมงานกันได้นะคะมีมีของหลากหลายมากเลยนะคะมีของขายเยอะแยะมากมีของกินด้วยนะคะใครหิวก็มาได้นะคะ
ก็ดีใจเนาะเออได้มาจัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็งานก็แบบคึกคักด้วย แล้วก็มีบูธออกมาร่วมจัดค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ที่งานมีหนังสือแบบหลายประเภทมากเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันนะครับ มีทั้งหนังสือลดราคาหนังสือใหม่หนังสือแบบหายากอะไรอย่างนี้ครับผม
เป็นงานที่มีหนังสือเยอะมากหลายแบบเลยนะคะ ให้ทุกคนลองมาเดินดูได้ค่ะ
ครับแล้วก็ยังไงก็ขอเชิญมาร่วมงาน CMU Book Fair กับเรานะครับที่บริเวณสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ครับ
งาน CMU Book Fair ปีนี้นะครับเรามีคอนเซปต์ว่า Read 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 for Digital Life นะครับอ่านเพื่อชีวิตดิจิทัลนะครับขอเชิญเข้าร่วมงาน CMU Book Fair ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะครับ
การอ่านคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มันเยี่ยมมาก